อยู่ๆก็ใช้เวลานานขึ้นในการ teleport ถูกโจมตีโดย เอ็น พี ซี ที่ไม่รู้จักระหว่างรวบรวมทรัพยากร นั่นเป็นเพราะท่านพลัดเข้าไปในอีกกลุ่มโดยบังเอิญ หากท่านเข้าไปในอีกกลุ่มจะมีข้อความแจ้งเตือนการเข้าไปอย่างผิดกฎหมาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปเวลาที่ใช้ในการ teleport กลับบ้านจะเพิ่มขึ้น และท่านจะไม่สามารถใช้เสาวาร์ปใกล้ท่านในการ teleport นอกจากนั้นหากท่านพยายามเริ่มทำเหมืองทรัพยากรทันที แต้มขัดแย้งของท่านจะเพิ่มขึ้น เมื่อแต้มขัดแย้งของท่านสูงถึงระดับหนึ่ง จะดึงดูดให้ผู้บังคับใช้กฎหมายที่ทรงพลังมา นั่นแหละคือ เอ็น พี ซี ที่ไม่รู้จักซึ่งได้กล่าวถึงไว้ก่อนหน้า การสำรวจกลุ่มอื่นอย่างปลอดภัยเป็นงานง่ายมาก แค่ต้องเดินทางผ่านท่าเรือ แล้วสมัครรับพาสที่นั่น โปรดสังเกตว่าพาสมีเวลาจำกัด ท่านต้องทำธุระให้เสร็จก่อนพาสหมดอายุ